โซ่รักวิวาห์ลวง นวนิยายเรื่อง โซ่รักวิวาห์ลวง นามปากกาผู้แต่ง ปทุมวดี สำนักพิมพ์ ปทุมวดี แนว นิยายรัก โรแมนติก ดราม่า ตีพิมพ์เป็นหนังสืออิเล็กทรอนิกส์ เมื่อวันที่ 24 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2565 พิสูจน์อักษร ปทุมวดี ออกแบบรูปเล่ม ปทุมวดี ปก ปทุมวดี ข้อบังคับทางกฎหมาย นวนิยายเรื่อง โซ่รักวิวาห์ลวง ผู้แต่งขอสงวนลิขสิทธิ์ ตามพระราชบัญญัติลิขสิทธิ์ พุทธศักราช 2537 และที่แก้ไขเพิ่มเติม มาตรา 15 ภายใต้บังคับมาตรา 9 มาตรา 10 และมาตรา 14 เจ้าของลิขสิทธิ์ย่อมมีสิทธิ์แต่เพียงผู้เดียว คำเตือน นวนิยายเรื่องนี้ถูกแต่งขึ้นโดยจินตนาการของนักเขียน ไม่อิงตามหลักความเป็นจริงแต่อย่างใด และนวนิยายเรื่องนี้ถูกสร้างขึ้นในช่วงเวลาที่ต่อเนื่องจากนวนิยายเรื่อง โซ่รักอัคนี อัคนีรัตติกาล ตัวละครเกือบทุกตัวในเรื่องโซ่รักวิวาห์ลวง จะเคยปรากฏอยู่ในเรื่องโซ่รักอัคนีแล้ว เรียกว่าเป็นจักรวาลโซ่รัก และหากเกิดข้อผิดพลาดประการใด นักเขียนขออภัยไว้ ณ ที่นี้ด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ ปทุมวดี ตอนที่ 3 แม่ทำแบบนี้ เดี๋ยวนทีก็โกรธเอาหรอกครับ ปกติก็ไม่ค่อยกลับบ้านอยู่แล้ว ถ้ารู้เรื่องนี้เข้าอาจจะไม่อยากเจอเราไปอีกนานเลยนะ อัคนีพูดขึ้นหลังจากที่ภาคภูมิและดารันกลับไป ถึงเขาจะมานั่งอยู่ตรงนี้ก็ไม่ได้แปลว่าจะเห็นด้วยกับสิ่งที่คุณนายจันทราทำ ความรักมันห้ามกันไม่ได้ และบังคับมันไม่ได้เช่นกัน จะไม่ดีกว่าหรือ ถ้าให้นทีธรเลือกความรักของเขาเอง แม่เริ่มแก่ลงทุกวันทุกวัน พอนทีเขาก็เลื่อนไปอยู่แบบนั้น จะ30แล้วนะลูก ดูสิ พ่อเพิงยังมีเร็วได้เลย แม่ครับ เมียนะไม่ใช่อาหาร บอกแล้วจะหาได้เลยสักหน่อย แล้วเรื่องผมกับนทีนี่ก็ไม่เหมือนกัน ส่วนไอ้ที่ว่า30แล้วมันยังไม่แก่ขนาดนั้นนะครับ มันจะแก่ยังไงกันนะ ตัวเขาก็ใกล้30แล้วยังดูหนุ่มอยู่เลย ไม่รู้ล่ะ แม่อยากเห็นหน้าลูกพ่อเขา ก่อนที่แม่จะไม่ได้อยู่บนโลกนี้แล้ว แม่เพิ่งไปตรวจสุขภาพประจำปีมานะครับ หมอบอกว่าแม่แข็งแรงดี แม่จะป่วยได้ยังไง โรคคนแก่มันไม่เข้าใครออกใครหรอกพ่อเพิง แม่ยิ่งเจ็บๆออดๆแอดๆ เมื่อลูกชายคนโตดักทางไว้ทุกคำพูด คุณนายจันทราจึงต้องทำเป็นเล่นใหญ่ ทำท่าทางไอกระแอมให้อัคนีเห็น เมื่อผู้เป็นลูกชายเห็นแบบนั้นถึงจะเอือมระอาอยู่บ้าง แต่ก็เอ็นดูความดื้อของผู้เป็นแม่ ตอนนี้ก็ได้แต่เอาใจช่วยน้องชาย ขนาดช่วยพูดแล้วคุณนายจันทราก็ยังดื้อดึงอยู่ดี วิ ไม่ลืมอะไรแน่นะ เช็คของหมดแล้วใช่ไหม เรียบร้อยค่ะ วิเช็คจนตาลายหมดแล้ว ไม่ได้กลับลงมาเอาอีกแน่นอน รวิกาเอ่ยบอกกับแก้วกานต์ พี่แก้วจะขับหรือให้วิขับคะ เด็กสาวถามผู้เป็นเจ้านายในระหว่างที่กำลังหอบข้าวหอบของอยู่ เดี๋ยวพี่ขับเองก็ได้ วิถือของดีๆนะ เอ๊ะ แต่ว่านั่นมันเหมือนผู้ว่าเลยนะคะน่ะ เขามาทำอะไรที่หน้าร้านเรา รวิกาทำหน้าประหลาดใจ ก่อนจะพยักพเยิดหน้า เป็นเชิงว่าอยู่ตรงไหน แก้วกานต์เดินออกมาหานทีธรที่จอดรถกระบะคันสีดำอยู่หน้าร้านของเธอ พี่นทีมีอะไรหรือเปล่าคะ ไม่รีบไปหาเจ้าพายุกับเฌอปรางก่อนเหรอ ขึ้นรถ คะ จะค้าอะไรล่ะ ให้เด็กของเธอเอาของมาขึ้นรถสิ ไหนๆก็จะไปทางเดียวกันแล้ว ฉันก็ไม่อยากให้หลานฉันรอนาน เมื่อได้ฟังแบบนั้น แก้วกานต์ก็ยิ้มกว้างกว่าเดิม คนอะไรตอนนั้นปากยังบอกอยู่ว่าไม่ วันนี้ดันมารับซะได้ ไม่ต้องมายิ้ม ฉันมาเพราะฝนใกล้ตก น้องปรางชอบดอกไม้ร้านเธอ ฉันไม่อยากให้หลานฉันเสียใจ ที่อาแก้วสุดที่รักไปจัดดอกไม้ให้ไม่ได้ เพราะติดฝนอยู่ที่ไหน นทีธรร่ายยาวเป็นชุด ใจจริงเขาจะไปแล้ว แต่มันอดไม่ได้จริงๆ ยังไงแก้วกานต์ก็คือน้องสาว และเป็นน้องสาวพี่ชายที่สนิท เขาเลยวนรถกลับมาที่ร้านของเธอ ห่วงแก้วก็พูดเถอะค่ะ ไม่ต้องพูดยาวขนาดนั้นก็ได้ เธอจะคิดยังไงก็เรื่องของเธอ พาเด็กของเธอขึ้นรถได้แล้ว หากนักอ่านคนใดอยากติดตามเรื่องราวต่อ สามารถจิ้มลิงก์ที่หน้าโปรไฟล์ได้เลยนะคะ หากชอบคลิปนี้อย่าลืมกดถูกใจ กดติดตามและกดกระดิ่ง เพื่อรอรับการแจ้งเตือนคลิปถัดไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ